คนที่จะออกไปได้ต้องขออนุญาตศาลเป็นพวกป่วยวิกฤตป่วยเป็นโรคจิตมันมีเงื่อนไขอยู่ที่คุณทักษิณไปนอนอยู่โดยไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวซึ่งวันตำรวจเนี่ยคนมันมีความรู้สึกเชื่อว่ามันไม่ได้ป่วยวิกฤตจริงอ่ะจัดการพรรคส้มให้เบ็ดเสร็จคุณต้องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้คุณต้องสร้างให้ประเทศกลับมารุ่งเรืองมีความสมานสามัคคีแต่ปรากฏว่าไอ้เป้าหมายอันเนี้ยไม่มีความสำลิดผลสักเรื่องคือมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน Baby Boomer ที่มีอยู่มันมีปัจจัยสำคัญที่ต้องแพ้คือเรื่องสังขารคุณควรจะส่งให้คนรุ่นหลังที่มันมารับไม้เราเนี่ยไม่ต้องไปปาไม้ใส่กันเนี่ยการสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองเนี่ยต้องให้ประเทศมีความสมานฉันท์มันถึงจะสร้างความแข็งแกร่งในทุกมิติคนที่เราถูกแบ็คลิสต์ตอนนี้จะเสนอตัวเป็นนายกไม่ได้เป็นเลยนะและขณะเดียวกันเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะเข้าสหรัฐได้ไหมถ้าไปขอวีซ่าตอนนี้ไอ้ที่ถูกแบ็คลิสต์ข้อหาอะไรเจรจาทูตการค้ากระทรวงต่างประเทศจะไปเขาบอกเฮ้ยรัฐมนตรีประเทศอยู่มาประเทศนี้ไม่ได้นะ
ครับ จริง ดีบีซัวเถาสวัสดีครับเสแมวครับ
ครับสวัสดีครับคุณธานีครับด้วยความยินดีครับเสแมวครับ
วันนี้ได้รับเกียรติจากพลโทภราดรพัฒนถาบุตรนะครับท่านเป็นอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับได้มาพูดคุยและอธิบายวันนี้นะฮะเป็นเรื่องที่เราอยากจะสนใจเป็นอย่างยิ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับประเทศชาติเราเนี่ยการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาเนี่ยมันมีประเด็นที่ผมมีข้อสงสัยอย่างยิ่งเนี่ยที่เขาเรียกว่าดิวปีศาจเนี่ยผมฟังแล้วก็สยองจะเรียกว่าเป็นเรื่องที่ท่านนายกทักษิณชินวัตรท่านได้ไปอยู่ชั้น14และทางสสรังสิมันต์โรมได้บอกว่ามันเป็นขั้นตอนที่ผิดกฎหมายนะฮะซึ่งอยากให้เสแมวช่วยอธิบายนิดหนึ่งฮะที่ว่าชั้น 14 นี้มันผิดกฎหมายหรือเปล่าหรืออนาคตมันจะจบลงด้วยความผิดของใครหรือเปล่าครับ
กระบวนการที่สสรวมตั้ง ว่ามันจะผิดกฎหมายหรือไม่เนี่ยคงมันจะต้องไปเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายอยู่แล้วนั่นแหละครับซึ่งตอนนี้ยังเป็นปริศนาอยู่ว่าเอ๊ะมันจริงหรือเท็จยังไงซึ่งข้อกฎหมายตัวนี้จะเฉลยก็โดยต้อง ศาลฎีกา คดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพราะศาลฎีกา คดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย เป็นคนออกหมายสั่งขัง ท่าน อดีตนายกทักษิณนะครับแต่ตอนนี้เขาก็ไปอ้างว่ามีกฎกติกาของราชทัณฑ์มาเนี่ยกรณีที่ผู้ป่วยขั้นวิกฤตปั๊บก็เอาออกจากนอกเรือนจำ ไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจตอนนี้มันมีข้อที่ติติงกันมาว่าไอ้ระเบียบตัวนี้เอ๊ะจริงๆมันบังคับถูกต้องไหมเหตุผลเพราะว่ามีคนโต้แย้งขึ้นมาว่า คุณสามารถเอาท่านทักษิณเนี่ยไปโรงพยาบาลตำรวจได้ถ้าป่วยวิกฤต แต่บนเงื่อนไขว่าคุณต้องมาขออนุญาต ศาล ถ้าศาลอนุญาตแล้วก็ไปได้แต่ถ้าคุณไม่ได้ขอเนี่ยเท่ากับอันที่คุณไปนั้นน่ะเท่ากับเหมือนคุณไม่ได้ติดคุกไม่ได้จำคุกฉะนั้นคุณมีโอกาสต้องมาจำคุกใหม่ตรงเนี้ยมันเป็นปริศนาธรรมอยู่ครับในเรื่องตรงเนี้ยเพราะว่ามันก็มีคนไปร้องต่อศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกับศาลฎีกาใหญ่นะครับแต่จริงๆเนี่ยเท่าที่ผมรับทราบทางการข่าวมาเนี่ยเขาบอกเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอำนาจของศาลท่านเบ็ดเสร็จอยู่แล้วแต่เป็นเรื่องที่อยู่ในท่านกำลังกระบวนการพิจารณาอยู่ตอนนี้คนถึงรอคำตอบนี้ถ้าศาลมาบอกว่าเอ้ย ที่คุณเอาไปส่ง ที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นเนี่ยไม่ได้ขออนุญาตเพราะคุณต้องปฏิบัติตามปวิอาญามาตรา246ซึ่งระบุไว้ชัดเจนแล้วในกติกากฎหมายของราชทัณฑ์เองก็ระบุไว้ชัดนะกฎข้อบังคับระเบียบอะไรที่ออกมาเนี่ยต้องไม่ขัดแย้งกับปวิอาญา246ตอนนี้ปวิอาญา246เนี่ยมันระบุชัดคนที่จะออกไปได้ต้องขออนุญาตศาลนะครับเป็นพวกป่วยวิกฤตป่วยเป็นโรคจิตถ้าไม่รักษาเนี่ยเป็นตายร้ายดีแน่อย่างนี้นะครับต้องคลอดลูกต้องท้องอยู่อะไรต่างๆเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ฉะนั้นตรงเนี้ยมันเลยเป็นปมเพราะคุณโรมก็บอกว่าเอ้ยที่คุณไปดำเนินการอยู่เนี่ยมันน่าจะผิดกฎหมายแต่พอดีตอนนี้ต้องรอคำตอบที่ศาลท่านจะมีวินิจฉัยกลับมานะครับคุณธานีเนี่ยมันเป็นประเด็นและขณะเดียวกันเนี่ยก็เชื่อว่าสังคมตอนนี้ที่คุณทักษิณไปนอนอยู่โดยไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย คนมันมีความรู้สึกเชื่อว่ามันไม่ได้ป่วยวิกฤตจริงอ่ะ มันเลยเป็นปมปริศนาถ้าเป็นการป่วยวิกฤตจริงเห็นอาการท่วงทำนองถ้าอย่างนี้ก็อาจจะพอรับกันได้ จริงๆเนี่ยมันเป็นการวางแผนตั้งแต่ต้นแน่ แต่พอดีเนี่ย มันไม่ครบถ้วนตามแผน เพราะจากกระแสข่าวกองต่างๆก็บอกว่าไอ้แผนที่ดีลไว้จริงๆเนี่ย มันต้องไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว แต่ปรากฏว่าตอนนี้มันดันมีติ่งอยู่1 ปี พอติ่งอยู่1 ปีก็ต่างกล่าวโทษกันซึ่งกันและกัน ทางฝ่ายท่านทักษิณก็เอ๊ะทางฝ่ายที่คนมาดิวเนี่ยคุณไม่ได้ปฏิบัติตามสัญญานี่ แต่พอฝ่ายปฏิบัติตามสัญญา อนุญาตให้คุณมาแสดงเอาละมีติ่งอยู่1 ปีก็จริงเฮ้ยแต่คุณก็แสดงไม่บรรลุเป้าหมาย ที่พึงต้องการ คือ เรียกว่าให้อำนาจทุกอย่างคุณแทบจะเบ็ดเสร็จเลยจนคุณมาได้เป็นรัฐบาลเนี่ยในเงื่อนไขที่คุณต้องจำกัดการจัดการพรรคส้มให้เบ็ดเสร็จคุณต้องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้คุณต้องสร้างให้ประเทศกลับมารุ่งเรืองมีความสมานสามัคคีแต่ปรากฏว่าไอ้เป้าหมายอันเนี้ย ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ต้องนับตั้งแต่รัฐบาลท่านเศรษฐาเนี่ยจนถึงปัจจุบันปีกว่าเนี่ย มันเห็นอะไรเค้าลางชัดๆเลยว่า ไม่มีความสำลิดผลสักเรื่อง มันก็เลยต่างฝ่ายต่างโทษกันมาที่ผมไม่สำลิดเพราะผมมันไม่เบ็ดเสร็จไอ้นั่นก็บอกเฮ้ยจริงๆไม่ต้องไอ้ติ่ง1 ปีก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคคุณก็ทำได้แต่คุณก็ทำไม่ได้ ตรงนี้ล่ะมันเลยจะเป็นข้อเขาเรียกว่าฝ่าย รัฐพันลึกซึ่งเป็นคนผู้กำกับการแสดงแล้วก็ท่านทักษิณเนี่ยพรรคสีแดงเนี่ยเป็นพรรคผู้แสดง นะผมยังยืนยันนะว่าจริงๆในเรื่องนี้ผู้กำกับการแสดงเนี่ยคือรัฐพันลึกผู้แสดงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยท่านทักษิณและอื่นๆที่อยู่ปีกรัฐบาลเนี่ยเป็นผู้แสดงที่อยู่ในสังกัดของผู้กำกับการแสดงแต่พรรคส้มเนี่ยเป็นผู้แสดงที่ไม่ได้อยู่ในสังกัด นะครับฉะนั้นพรรคส้มเนี่ยบางทีมันก็ออกนอกลู่นอกทางไปได้ตามลีลาของเขาเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในสังกัดแต่ไอ้พวกอยู่ในสังกัดเนี่ยต้องปฏิบัติตามที่ผู้กำกับการแสดงแต่ณปัญหาตรงนี้ถ้าคนเข้าใจคำว่ารัฐพันลึกเนี่ยรัฐพันลึกเนี่ยมันมีความรับผิดชอบแล้วมันมีความหลากหลายแล้วก็มีลำดับขั้นความเข้มข้นที่แตกต่างกันถ้าผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยมันจะมีผู้กำกับเบอร์1อยู่สูงสุดผู้กำกับเบอร์2รองลงมาทีมผู้กำกับเบอร์2แล้วก็ทีมผู้กำกับเบอร์3ปัจจุบันเนี้ยไอ้ทีมผู้กำกับที่กำกับการแสดงอยู่เนี่ยมันเป็นผู้กำกับเบอร์3ซึ่งอดีตเนี่ยก็เป็นผู้แสดงนะ แต่เป็นผู้แสดงแล้วเนี่ยแล้วถอยออกมาจากอำนาจแล้วยกระดับมาเป็นผู้กำกับ แต่ตอนเป็นผู้แสดงเนี่ยปรากฏว่าก็จบไม่สวยเหมือนกัน คือหมายความว่า แสดงแล้วไม่เป็นไปตามเป้าหมายออกมามันน่าจะได้อำนาจรัฐแบบเบ็ดเสร็จแล้วก็ศาลต่อสุดท้ายมันจะไม่มีกรณีท่านทักษิณไม่มีกรณีพรรคส้มหรอกถ้าผู้แสดงคราวนั้นเนี่ยมันแสดงได้ดีก็ปรากฏว่าแสดงไม่ได้ดีก็แต่ได้ถอยเป็นผู้กำกับแต่เป็นผู้กำกับแถว3ณตอนนี้ก็มากำกับนักแสดงคือท่านผู้นำจิตวิญญาณท่านทักษิณเนี่ยกับพรรคแดงและพรรคร่วมรัฐบาลแต่ปรากฏว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการเขาเรียกกล่าวหาซึ่งกันและกันไอ้นั่นก็บอกผู้แสดงแสดงไม่ดีไอ้นี่ก็บอกว่าเฮ้ยผู้กำกับนั่นแหละไม่ให้ผมเบ็ดเสร็จแล้วผู้กำกับเองก็แสดงไม่ดีแต่ตอนนี้สถานการณ์ที่เรากำลังคุยนะมันมาอยู่ขั้นว่าผู้กำกับระดับ2ที่สูงกว่าระดับ3เนี่ยเริ่มมองลงมาแล้ว ไอ้ผู้แสดงก็สอบไม่ผ่าน ไอ้ผู้กำกับเองเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าสอบไม่ผ่าน อาจจะต้องเปลี่ยนผู้กำกับใหม่เนี่ยแหละครับสถานการณ์ตอนนี้มันกำลังขลุกขลิกอยู่ในเขาเรียกว่าระนาบเนี่ยที่ผมพูดใช่ครับผมครับ
นายกทักษิณเนี่ยอายุก็เยอะแล้วนะในหัวสองท่านไม่เคยคิดจะวางมือบ้างเหรอไอการวางมือเนี่ย มันวางมือแล้วมันมีชื่อจารึกไว้ว่าเป็นคนที่นี่เนี่ยมันสำคัญมากกว่าคนเรานะว่าถ้าคุณออกจากสนามแล้วทุกคนรู้สึกว่ายังคิดถึงคุณอยู่เนี่ย
ครับ
มันสำคัญมากนะสำหรับคนสูงอายุอะ ท่านคิดอย่างนี้หรือเปล่าว่าวางมือแล้วโอ้โหมีแต่คนสรรเสริญยกย่องเนี่ยท่านเคยคิดอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่าจะให้ท่านจะให้คิดว่าเฮ้ยคนทั้งประเทศเนี่ยไม่เคยมีใครที่ศรัทธาท่านเลยผมฟังจากเสียงประชาชนนะอย่างน้อย ครึ่งหนึ่งอะที่ไม่คิดว่าท่านจะทำถูกอะแต่ท่านไม่คิดจะให้มันถูกต้องก่อนวางมือหรือเปล่าตรงนี้สงสัยมากเลยครับ
ครับ คือณตอนนี้ นะครับไอ้คิดไม่คิดเนี่ย คงจะอ่านต่อไป แต่ในคุณลักษณะของท่านเนี่ย พอมันถึงตันสุดๆจริงๆเนี่ย บางทีท่านจำยอมที่จะลงไปเองอาจจะไม่ได้เต็มใจนะแต่ถ้ามันสุด ทางแล้วเนี่ยเฮ้ยการลงไปดีที่สุด จะได้การชมเชยหรือประณามก็ตามอ่ะแต่อยู่รอด พร้อมที่จะทำแต่แน่นอนถ้าแบบ คุณธานีว่าเฮ้ยถ้าท่านวางแนวดีอ้าวพอตอนลงแล้วมันลงสวยอ่ะมันควรจะเอาทางนั้น ไม่ใช่ลงเพราะจำยอมแล้วสุดทางน่ะ มันเหมือนไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเฮ้ยเลยต้องไปอันเนี้ยมันก็จบไม่สวยแต่ถามว่าพร้อมจะไปไหมถ้ามันสุดแล้วมันเฮ้ย ไม่งั้นถ้าไม่ลงเนี่ยนะเดี๋ยวต้องกลับไปอยู่ข้างนอกอีก อันเนี้ยมันก็จะเป็นไปได้ที่จะลง ครับฉะนั้นการลงก็มี2ตัวแบบ ลงแบบงดงามหรือลงแบบไม่งดงามไอ้ลงแบบงดงามเนี่ย ก็จะลงอยู่ดีเพราะถ้ามันสุดแล้วมันไปต่อไม่ได้เพียงแต่ว่าเฮ้ยอย่าให้ออกไปนอกประเทศใหม่อะ เท่านั้นเองใช่ครับผมครับ
ผมฟังแล้วก็ยังมืดแปดด้านอยู่คือฟังแล้วก็ไม่มีทางออกอะไรสักอย่าง
นั่นแหละถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราเข้าใจคุณลักษณะของท่านเนี่ยและการที่เดินมาอยู่ตรงเนี้ยที่จริงเนี่ยท่านไม่มีโอกาสอยู่แล้ว
<chuckles>
พอดีมันไปเกิดความผิดพลาด ของฝ่ายกระบวนสืบทอดอำนาจไงที่ไม่ชนะการเลือกตั้งเอง
ครับ ครับ
ถ้าชนะเบ็ดเสร็จนะท่านทักษิณก็ติดกับดักอยู่ตามเดิม
ครับอ๋อ
ไม่ได้กลับ พอทางนี้เพียงพล้ำปั๊บ
ถือว่าเป็นโชคดี
ทางนี้เพียงพล้ำก็ไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะทำอย่างไรไม่รู้จะใช้บริการอะไร ทางท่านทักษิณก็ใช้ตรงนี้ล่ะที่คุณเพียงพล้ำและมีจุดอ่อนก็เสนอตัวเข้ามาเลย ทางนั้นก็จำยอมต้องรับมาแต่แบบมีเงื่อนไขอะว่าให้ต้องแสดงอะไรยังไงแล้วตัวเองยังกำกับแล้วแสดงว่าฝ่ายรัฐพันลึกก็ไม่ธรรมดาเพราะรู้ว่าเฮ้ยถ้าปล่อยฟรีสไตล์เต็มๆเฮ้ยไม่แน่เว้ยเดี๋ยวมันพลิกตัวอะไรกลับมายังไงไม่รู้ มันก็เลยเกิดกลยุทธ์ติ่งไว้1ปีและติ่งไว้มีมาตรา112ปักหลังอยู่อีก1มาตรา ฉะนั้นท่านทักษิณไม่ง่ายใช่ครับ
ตอนเนี้ยผมฟังเราก็อยู่ในรุ่นของ Baby Boomer เนาะซึ่งมีอำนาจทุกอย่างกำหนดนโยบายต่างๆถ้ารุ่นนี้ไม่อีกไม่กี่ปีอะ <chuckles> ผมมองแล้วอีกไม่กี่ปีก็ต้อง
ครับ
ลงจากอำนาจอะแล้วถ้าลงไปแล้วเนี่ยผมถามว่าอีก5ปีก็แล้วกันเอาง่ายๆ5ปีนี้เห็นผลแน่คนรุ่นนี้จะลงไปหมดเลยอย่างท่านประวิตรเนี่ยโอ้โหไม่ไหวขนาดนี้แล้ว80แล้วก็ยังจะต้องมานั่งอภิปรายเนี่ยผมก็ว่าท่านอีกปี2ปีท่านก็ต้องลงใช่ไหมฮะ
ครับ
ท่านทักษิณอีก 2-3 ปีผมให้ฮะอย่างมากท่านไม่ได้เป็นคนแบบ แข็งแรงขนาดนั้น ต้องลงแล้วคนที่จะขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีอำนาจ ที่จะตัดสินใจนโยบายอย่างต่างได้เสแมวคิดว่าใน2หรือ3ปีข้างหน้าในปี2570เนี่ยโลก ประชาธิปไตยของประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ
คือมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน แล้วมันถึงจุดต้องเปลี่ยนอยู่ดี เพราะแบบที่คุณธานีพูดอะ Baby Boomer ที่มีอยู่นะมันมีปัจจัยสำคัญที่ต้องแพ้ คือเรื่องสังขาร ปฏิเสธไม่ได้ ฉะนั้นมันต้องถูกเปลี่ยนผ่านอยู่ดี แต่จริงๆถ้าคุณฉลาดเนี่ยการเปลี่ยนผ่านเนี่ยคุณควรจะส่งให้คนรุ่นหลังที่มันมารับไม้เราเนี่ยไม่ต้องไปปาไม้ใส่กันเนี่ยนั่นแหละสำคัญที่สุด
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ไงเพราะปัจจัยสังขารคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้
ใช่
คุณไปแก้มันไม่ได้ มันเป็นธรรมชาติ ฉะนั้นถ้าคุณฉลาดเนี่ยแล้วสังคมไทยตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้คือสังคมสูงอายุแล้วตามเกณฑ์สากล นะครับฉะนั้นการส่งไม้ต่อให้บุคลากรรุ่นหลังเนี่ยเขามาดูแลเราได้แบบที่เราก็ ดำรงชีวิตแบบปลอดโปร่งและเขาก็แก้ไขปัญหาของประเทศไปได้อันเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญมากกว่าและผมเชื่อมั่นนะไม่ว่าท่านทักษิณหรือพรรคเพื่อไทยจะเดินยังไงในตัวแบบอย่างเนี้ยแล้วที่คาดหวังว่าจะไปมีการเลือกตั้ง70เนี่ยและการอภิปรายเพิ่งผ่านไปเนี่ยผมเชื่อว่าอีกไม่นานหรอกสักพักนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็ไปต่อไม่ได้ไปซ้ำรอยประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเลยที่มีการอภิปรายนายกรัฐมนตรีคนเดียวเมื่อไหร่เนี่ยยังไงก็คือไม่รอดการยกมือรอดทุกครั้งตามประวัติศาสตร์แล้วต่อจากนั้นไปก็คือไม่รอด ท่านนายกบรรหารรอดไป1อาทิตย์แล้วก็ยุบสภา ท่านนายกชวลิตรอดไป2เดือนแล้วก็ส่งไม้ต่อไปต่อไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราดูเหตุปัจจัยของการอภิปรายเนี่ยนะ มันเห็นเลยมันเป็นการอภิปรายที่มีปลายเปิดการโรยเกลือแผลให้แสบไว้ แล้วจากนั้นเนี่ยมันจะมีกระบวนการและกระบวนการนำไปสู่การปิดเกมด้วยนิติสงครามอยู่ดีใช่ครับผมครับ
คือตอนเนี้ยผมมีแนวไอเดียอย่างนี้ครับว่าตอนเนี้ยคะแนนไว้วางใจคือ319เสียง
ครับ
คราวนี้มีไทยสร้างไทยซึ่งน่าจะดึงมาได้อีกสัก6เสียงนะฮะ
ครับ
แล้วพอเอา69ออก
ครับ
มันก็เหลืออยู่เกิน250กว่านะ256
ใช่ครับ
255มันก็ไปได้นะ
ครับ
ถ้าจะเอาออกจริงๆ
ก็นี่ไง
ถ้า
คุณธานีบอกว่าถ้ามันเอาออกจริงๆแต่ในทางข้อเท็จจริงมันเอาออกไม่ได้
เกมนี้ อ๋อ
เพราะไอ้3พรรคเนี่ยมันถูกรัดพันลึกผูกเอาไว้ด้วยกัน
<laughs>
จริงๆเนี่ยก็มันคือพรรคสีน้ำเงินพรรคภูมิใจไทยบวกรวมไทยสร้างชาติบวกชาติไทยพัฒนา
ครับ ครับ
3พรรคนี้บวกกันคือพรรค A พรรค A เนี่ยไม่สามารถแยกออกจากกันได้
อ๋อ อ๋อ
พรรค A ถ้าจะไปเป็นฝ่ายค้านก็ไปทั้ง3พรรคจะเป็นรัฐบาลก็อยู่ด้วยกันทั้ง3พรรค
ผมเข้าใจ
ฉะนั้นพรรคสีแดงท่านทักษิณจะทำอย่างไรก็ตามไม่สามารถแยกร่างของ3กลุ่มก้อนนี้ได้ใช่ครับผมครับ
อ้าวอย่างงั้นสิ่งที่ต้องคุยก็คือผู้กำกับการแสดง จะต้องคุยกับเขา
ใช่
ต้องคุยกับเขา
เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยบอกแล้วไง พรรคสีแดงกับท่านทักษิณเป็นเพียงแค่ผู้แสดงที่อยู่ในสังกัด
เออ
แล้วบางครั้ง ผู้กำกับอนุญาตให้แสดงนอกบทบ้างเพราะผู้กำกับเริ่มดูมาตอนแสดงให้คนดูชักหายไปเรื่อยหายไปเรื่อยเว้ย ไอ้คนแสดงก็เสนอใหม่เดี๋ยวผมขออนุญาตแสดงนอกบทหน่อย เดี๋ยวจะเรียกเรตติ้งกลับแต่ปรากฏว่าตอนนี้แสดงนอกบทเรื่องไหนเนี่ยเรตติ้งไม่กลับแถมทำให้ผู้กำกับเนี่ยทรุดตัวลงไปด้วย เพราะกลายเป็นว่าผู้กำกับอาวุโสเริ่มมาเหล่แล้วเฮ้ยสงสัยมันจะต้องไปทั้งไอ้ผู้แสดงกับผู้กำกับ ระดับ3ไอ้ผู้กำกับระดับ2อาจจะต้องกระโจนมาแทนนะตอนเนี้ยมันไปเป็นขั้นนั้นไปแล้วครับผมครับ
<chuckles> ผมฟังเสแววพูดนะ นี่มันซับซ้อน <chuckles> มันลึกจริงๆ
นี่ไง พี่ถึงบอกฮะว่า
กำกับ 2กำกับ 3กำกับ1อะไรเยอะแยะ <chuckles>
ไอ้ประเทศไทยเนี่ยนะ รัฐพันลึกประเทศไทยเนี่ยนะซับซ้อนกว่ารัฐพันลึกของสหรัฐนะ
ครับ
สหรัฐก็มีรัฐพันลึก deep state ซึ่งเราจริงๆเลียนแบบมาแต่ปรากฏว่าของไทยเนี่ยล้ำลึกและซับซ้อนกว่าเนื่องจากขนบธรรมเนียมประเพณี
ครับ ครับ คราวนี้ผมถามว่าผู้กำกับ3เนี่ยก็มีโอกาสโดนปลด แล้วก็ผู้กำกับ 2ก็อาจจะมาทำหน้าที่แทน
ใช่ผู้ ถูกต้องเพราะตอนนี้จากสถานการณ์ที่พัฒนาการไปเนี่ยแล้วมันเห็นแล้ว
คราวนี้
ผู้กำกับสองเนี่ยมองว่าไอ้ผู้แสดงเนี่ยคือไม่ผ่านอยู่แล้วนะแต่พอไม่ผ่านเนี่ยก็มาตำหนิไอ้ผู้กำกับหนึ่งด้วย ที่อุตส่าห์สนับสนุนทรัพยากรเต็มที่ เฮ้ย ช้างม้าวัวควายน้ำมันโอ้โหอาวุธกระสุนพร้อมเอ๊ะ ส่งไปเท่าไหร่ปรากฏว่าไอ้ผู้แสดงก็ไม่ผ่าน ไอ้ผู้กำกับก็ไม่สามารถไปกำกับการแสดงให้ผ่านไปได้ แต่เนื่องจากสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ผู้กำกับสองก็มองสถานการณ์ได้ว่าเอ้ย มันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกได้นะอาจจะต้องเปลี่ยนยุทธศาสตร์ยุทธวิธีซึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะได้คุยต่อไปว่าเอ๊ะผู้กำกับดับสองเนี่ยอาจจะมองว่าเมื่อก่อนแรกเนี่ยเคยมองว่าพรรคส้มเป็นภัยคุกคามอย่างรุนแรงไม่สามารถเอามาร่วมสังฆกรรมแล้วปล่อยให้มันเจริญเติบโตได้ แต่ณสถานการณ์เนี่ยเริ่มมามองว่าเอ้ย ไอ้ความรุนแรงร้ายแรงของไอ้พรรคส้มเนี่ย ไปไปมามาตอนนี้ไปเทียบกับผู้นำจิตวิญญาณพรรคสีแดงเนี่ยเฮ้ยไม่รู้ใครมันรุนแรงกว่ากันนะ ใครมันจะเป็นตัวปัญหามากกว่ากันในอนาคตนะเพราะว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยพรรคส้มที่ว่าถูกเป็นเงื่อนไขอะไรต่างๆไม่ว่ากรณีมาตรา112อ้าวก็ถูกปิดกั้นไปละชัดเจนศาลรัฐธรรมนูญขีดเส้นไม่สามารถเอาสิ่งประเด็นเหล่านี้มาเป็นสิ่งที่หารือในสังคมอีกแล้วมันก็จบไปนะครับสองอ้าวจัดการ คิวตั้งแต่เบอร์ต้นแถว1ไปแล้วแถว2ไปแล้วจนมาเหลือแถว3เหมือนกำราบได้แล้วอ่ะเฮ้ยเขาก็มองว่าเอ้ยจริงๆไอ้นี่มันไม่ใช่แบบเดิมแล้วนี่หว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาจจะมีการมาจูนแล้วมาพูดคุยกันก็ได้ แต่การจะพูดคุยกันก็ได้กลายเป็นว่าไอ้อุปสรรคจริงๆเนี่ยอ้าวกลายเป็นผู้นำจิตวิญญาณสีแดงมันไม่ใช่กลายเป็นไอ้ตัวพรรคส้ม แล้วจะเขายังมีไอ้พรรคสีน้ำเงินและอื่นๆซึ่งพอดูปฏิกิริยาที่ผ่านมาการอภิปรายหรืออะไรก็ตามเนี่ยเฮ้ยไอ้พรรคส้มมันไม่ได้มีเงื่อนไขกับพรรคสีน้ำเงินอะไรนะ ฉะนั้นถ้าผู้กำกับคนนี้เขาสามารถเขียนบทและกำกับ ให้มันสามารถมาจูนกันได้เพราะก็ถือว่ามาร่วมกันยังไงแต่การนำเนี่ยเขาจะเป็นคน เขียนบทนำวิถีได้มันก็เป็นไปได้ฉะนั้นตรงเนี้ยคุณธานีสิ่งที่กำลังต้องล่อแหลมกันตรงเนี้ย มันคือเรื่องเนี้ยครับใช่ครับ
โอ้ผมฟังแล้วทะลุปรุโปร่งแล้วเข้าใจเลยเบื้องหลังมันมีวิธีการคิดแบบนี้เองคือผู้กำกับ
เพราะว่า
เก่ง
สถานการณ์เนี่ยมันพัฒนาไป ผู้กำกับก็ประเมินใหม่ใช่ไหมเหมือนการสู้รบอ่ะเราประเมินไปเรื่อยอ่ะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ตามจังหวะของมันแต่สุดท้ายนะยุทธศาสตร์ที่จบสุดยอดของการสงครามนะ
ครับ ครับ
คืออะไรรู้ป่ะคุณธานี
ครับ
คือชนะโดยไม่ต้องรบ
ครับ
การชนะโดยไม่ต้องรบ ดีที่สุดจริงไหมถือว่าสุดยอด
จริงครับ จริงครับ
เอ๊ะแล้วถามว่าแล้วมันจะชนะได้ไง
ครับ
มันก็มีปมประเด็นปัจจัยอยู่อันหนึ่งไง เอาศัตรูเป็นมิตรไง
อ้อ
ไม่ต้องรบ
แทนที่จะ รบก็มาเป็นมิตรกัน
แต่สามารถยังเหนือชั้น ชี้ทิศทางที่ไปด้วยกันได้ยังบังคับวิถีศัตรูได้ไม่เต็มร้อยแต่ไปด้วยกันได้
อืม
แต่ไม่ต้องรบและจบลงนะตอนเนี้ย ผู้กำกับระดับ2เนี่ยเขามองโจทย์ไปถึงแบบอย่างนั้นแล้ว
ผมว่าทุกคนที่เป็นคนไทยนะต้องคิดแบบเดียวกันคือว่าทำยังไงให้ประเทศไทยมันเจริญน่ะ <chuckles> นี่ไม่มีใครปฏิเสธคำนี้
แล้วขณะเดียวกันคุณธานีเห็นชัดปัจจัยภายนอกตอนนี้นะครับการแก้ไขปัญหาของประเทศเนี่ยเราเห็นเลยไม่รู้กี่สมรภูมิแล้วโถมขึ้นมาประธานสหรัฐเปลี่ยนเนี่ยแล้วปัญหาเรามาเกิดเรื่องอุยกูร์เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะยุ่งมีปัญหากับสหรัฐมีปัญหากับสหภาพยุโรปจริงไหมครับ
<chuckles> ครับ
ตรงนี้นะฮะ มันเห็นชัดเลยว่าประเทศไทยเนี่ยจะแก้ไขได้เพราะตอนนี้ยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจก็เปลี่ยนไปอีกจะเทซ้ายซ้ายขวาก็ยากจะเดินมันยากไปหมด สุดท้ายมันต้องกลับมาถ้าเกิดเรื่องการรักษาความมั่นคงแห่งรัฐนะครับ สุดท้ายมันต้องกลับมาเรื่องมาตรการสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองครับ การสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองเนี่ยต้องให้ประเทศมีความสมานฉันท์มันถึงจะสร้างความแข็งแกร่งในทุกมิติของตัวเองได้ผมเชื่อว่าตอนนี้รัฐพันลึกเฮ้ย มันต้องกลับมาไอ้ประเทศนี้นะถ้าไม่สามัคคีสมานฉันท์กันนะปัจจัยภายนอกไม่เอื้อเราเลยมีแต่จะมาเป็นศัตรูเราแล้วถ้าเราไม่ทำปัจจัยภายในของเราเนี่ย คือให้เกิดความสามัคคีสมานฉันท์แล้วปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดความสามัคคีสมานฉันท์ก็คือเรื่องอะไรไหมครับ เรื่องความยุติธรรมไงครับ
อืม
ความยุติธรรมที่เป็นธรรมทันเวลา มันจะสามารถสานสัมพันธ์ดอกไม้หลากสีเนี่ยไม่ว่าจะไทยพุทธไทยมุสลิมไทยจีนอะไรก็ไม่รู้แต่เป็นไทยนี่แหละ
อืม
จะลงตัวแต่ถ้าใช้ไอ้แนวที่ตอนเนี้ยที่ให้เดินมาเนี่ยไอ้แนวเนี้ยไปไม่ได้ มันไม่ลงตัวความสมานฉันท์ฉะนั้นผมถึงดูไงผู้กำกับเนี่ยไม่ธรรมดาเชื่อผมเถอะยังไม่ต้องถึงแถวหนึ่งหรอกเขาใช้ระดับแถวสองเท่านั้นแหละ แล้วเดี๋ยวมันจะหาความลงตัวได้แต่จะต้องดูสถานการณ์ไปอีกนิดหนึ่ง แต่แนวโน้มที่รัฐบาลนี้จะไปต่อเนี่ยเลิกพูดการเปลี่ยนตัวนายกมีโอกาสการจะประยุทธ์ก็ว่ากันไป แต่สุดท้ายถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยมันไปยุทธศาสตร์แบบที่เราว่าไม่ได้ ยุทธศาสตร์ที่ไม่ต้องรบแต่ได้ชัยชนะครับผมใช่ครับ
เห็นภาพชัดนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตเสริมนิดเดียว
<laughs> ได้ครับ
คือผมเคยคุยกับพรรคส้มเนาะ
ครับ
สสหลายท่านเนาะที่เข้ามาได้สัมภาษณ์คุยกัน
ครับ ครับ
ทางสื่อนี่แหละ
เป็นรายการเรื่อยๆไปเรื่อยๆใช่
ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนคุณภาพอะคือหมายความว่าผมไม่นึกว่าสสจะมีคุณภาพขนาดนี้ในอดีตที่ผมคิดเนาะเขาเป็นคน
เพราะเราผ่านในอดีตมาไม่ค่อยเจอใช่ครับ
ใช่เป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
เป็นคนรุ่นใหม่ที่คุยรู้เรื่อง แล้วก็คุยวิชาการคุยเรื่องความเข้มข้นของอุดมการณ์คุยเรื่องวิธีการคิดอะไรเนี่ยผมก็ถามหลายเรื่องว่าเขาคิดยังไงเนาะแต่ละคนก็มีอุดมการณ์แล้วก็มีการศึกษาแล้วก็มีการเขาเรียกว่าอะไรอะวิธีคิดที่มันไม่เหมือนกับคนรุ่นเก่าแล้ว
ใช่ครับ ครับ
อันนี้ผมเป็นคนรุ่นเก่าคนหนึ่งเนาะผมก็อ๋อเด็ก
เราต้องยอมรับเราเนี่ย baby boomer ละ ฉะนั้นตรงเนี้ย
เด็กรุ่นใหม่นี่ดีมากผมยังเข้าคิดเลยนะ
ใช่ถ้าเราเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีปรัชญาว่าเฮ้ยเราจะมีสุขมีสบายมีความผาสุกนะ
อืม อืม
เราต้องทำให้คนรุ่นใหม่มันฉลาดฉลาด แล้วมันเอื้ออาทรแล้วมันเอื้ออาทรกับเรา
ใช่ผม ถูก
นั่นแหละครับ
ถูก <chuckles>
เราจะเป็นผู้สูงอายุที่ไม่ต้องไปอยู่บ้านอนาถาคนแก่อนาถาเราจะเป็นผู้สูงอายุที่ไปไหนแล้วมันรู้สึกสะดวกสบายราบรื่นโอ้โหค่ารถก็ฟรีไปโรงพยาบาลก็ฟรีมีการอำนวยความสะดวกก็ดีมีความปลอดภัยทุกคนไปนั่งเสวนาสันทนาการอะไรนี่ถ้าเราได้คนรุ่นใหม่ที่มันฉลาด
<chuckles> ครับ
เข้าใจหารายได้แล้วดูแลเราเป็นเราก็เหมือนเป็นกุนซือให้ประสบการณ์ให้ข้อมูลต่างๆเพราะว่าตรงนี้มันจะผสมผสานกันระหว่างสิ่งในอดีตสิ่งปัจจุบันอนาคตมาทำให้ประเมินไอ้อนาคตได้ชัดแล้วมันก็แก้ไขปัญหาไปได้อันนี้แหละครับที่จริงเนี่ยไอ้ผู้อาวุโสทั้งหลายเนี่ยต้องมาทำการบ้านนี้
คนรุ่นใหม่ที่เก่งๆเนี่ยนะมันเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากเลยอะผมยังเสียดายว่าไปทำลายมันไปนู่นไปนี่มันแทนที่จะร่วมมือกันเหมือนประเทศอื่นเขานะประเทศอื่นนี่นะครับคนอาวุโสเนี่ยก็ถ่ายทอดให้ลูกให้หลานทำไปนะแล้วก็คุยกันนะอะไรที่มันไม่เหมือนกันจริงๆมันไม่เหมือนอยู่แล้วคนรุ่นเรากับคนรุ่นใหม่เนี่ยมันต่างกันมหาศาลแต่ว่าเราก็ต้องยอมบ้างเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่ยอมอะไรเลยเนี่ยลำบาก
ใช่ใช่ นั่นแหละครับเพราะว่า เขาเนี่ยต้องเป็นคนแบกภาระ พวกเรา
อา
เขาคนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เขาต้องดูแลผู้อาวุโสเฉพาะในครอบครัวเขานะ
ครับ
อนาคตข้างหน้าเขาคนหนึ่งเนี่ยต้องดูแลผู้อาวุโสทั้งครอบครัวและนอกครอบครัว
ครับ
ในส่วนกลางฉะนั้นเขาจะต้องเป็นผู้หารายได้ได้สูง แล้วไม่โอเวอร์โหลด นะมีชีวิตที่นั่นปั๊บแต่นะเพราะความฉลาดจากเทคโนโลยี
ครับ
การทำมาหากินในธุรกิจสมัยใหม่เนี่ย
อืมครับ
มันก็จะทำให้ไปตรงนั้นได้ นั่นแหละครับตรงเนี้ยปัญหาตรงเนี้ยถ้าเราไม่ทำความเข้าใจชุดความคิดแต่จากสถานการณ์ที่ทำให้เราต้องเสียโอกาสกันมาเนี่ย9 ปีมาต่อหลังจะเป็นประชาธิปไตยแล้วไม่เป็นเนี่ยเชื่อมั่นรัฐพันลึกเริ่มเห็นสถานการณ์แล้วเฮ้ยไม่งั้นไม่ได้ เพราะตอนนี้พอหันไปรอบข้างกับประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย มันเป็นการที่ตัดสินใจผิดของตัวผู้นำเนี่ยทำให้ประเทศเนี่ยเข้าไปสู่ปัญหาเป็นภาพลบต่อประชาคมโลกเลยไม่ว่าจะประเทศเมียนมากัมพูชาหรือลาวถูกมองเป็นประเทศในภูมิภาคของที่อาชญากรรมข้ามชาติแต่ตอนนี้ไทยดันกลับไปต่อเป็นประเทศที่4เป็นเงาเงาละ ถ้าเราไม่สลัดตัวออกมาได้เนี่ยเราจะติดกับดักไปตรงนั้นด้วยแล้วมันก็จะไปต่อไม่ได้ส่วนเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เขาเก่งเนี่ย เขาไม่ได้กังวลนะคนเก่งเนี่ยเพราะคนเก่งเพราะเชื่อว่าคนเก่งจะไปสร้างความเจริญแล้วก็ไม่เป็นภาระของประเทศ ไปอยู่แล้วพร้อมเสียภาษีแล้วไม่เป็นภาระแล้วสังคมสมัยใหม่ไร้พรมแดนเนี่ยเชื่อมั่นเลยถ้าเราไปเจอเด็กเก่งๆเนี่ย ถ้าประเทศเนี้ยไม่ให้ความเป็นธรรมต่อเขาเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยเขาพร้อมไป แล้วประเทศอื่นเนี่ยก็พร้อมรับคนเก่งประเภทนี้มีทั้งสองแบบพวกมีเงินไปและได้เปลี่ยนสัญชาติโอ้นี่มีหลายประเทศเลยที่ถ้าเรามีตังไปลงทุน กับบางประเทศไม่ต้องมีเงินแต่ฉลาดจริงไหมเก่งจริงไหม
ครับ
นั่นล่ะ
เอาหมด
ช่วยมาเลยจ้างเสร็จปั๊บเรียนจบปั๊บเอาตัวไว้ให้สัญชาติเสร็จอยากจะเลือกสัญชาติก็ได้ไม่เลือกก็ได้
อืม อืม
ฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าผู้ใหญ่ในยุคปัจจุบันเราไม่เข้าใจเนี่ย เฮ้ย อย่าไปนึกนะว่าเด็กเขาบอกอ่ะถ้าเขาอยู่แล้วเขาต้องลำบากพ่อแม่เขาต้องลำบากงั้นเขาไปดีกว่าถ้าประเทศนี้มันฟื้นตัวเมื่อไหร่ค่อยกลับมาก็ได้ ฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นสิ่งสำคัญถ้าผู้ใหญ่ยุคพวกเราเนี่ยไม่มองไว้แล้วไปกดเด็กกันไว้ตลอดเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นปัญหาจริงๆใช่ครับผมครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร